สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ ECT GO CRAFT EP สาม กับดิฉัน นางสาวกชรัตน์กลิ่นหอมกรุ่นค่ะ ใน อี พี นี้ดิฉันจะพาทุกๆท่านไปรู้จักกับสายอาชีพยอดฮิตตลอดกาลอย่าง production ซึ่งทางเราได้รับเกียรติจากพี่ๆ Wake Up มาร่วมให้ความรู้และประสบการณ์แก่พวกเราค่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมกันเลยค่ะ
พี่ชื่อพี่เท่นะครับ ภัทรเทพ รีไพโรจน์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของและผู้ก่อตั้ง Wake Up Media and Production นะครับ คิดว่าสิ่งที่ควรมีก็คือหลักๆ คือเรื่องของ soft skill คือเรื่องของการ communication เรื่องของ skill ของการสื่อสารเนาะที่ที่สำคัญ แล้วก็ความ flexible พร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองกับทุกสถานการณ์ เพราะว่าเราจะต้องเจอลูกค้าเจอคนหลากหลายรูปแบบทีนี้สิ่งสำคัญคือการที่จะเข้ากับลูกค้าให้ได้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้หนึ่งคือเรื่องของ communication สองคือ skill ของการ management เพราะว่าเราต้องบริหารจัดการแต่ละโปรเจกต์ลูกค้าไม่ได้มาบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าเขาให้โจทย์เรามาแล้วว่าเราต้องมาคิดแล้วก็มาวางแผนตามข้อจำกัดที่มันมีอยู่ทั้งหมด แล้วสุดท้ายคือมาบริหารจัดการในทีมเรานี่แหละในบริษัทของเรา แล้วก็มีงานส่งลูกค้าตามที่เขาต้องการให้ได้ เราต้องใช้ตัวประสบการณ์ในการคุยและเจรจา อยู่ตรงกลางระหว่างทีมที่เราจะต้อง support กับลูกค้าที่เราก็ต้อง support เหมือนกัน การดูแลลูกค้าเอง ถ้าเขา happy สุดท้ายเขาก็ยังอยากกลับมาทำงานกับเราอยู่เรื่อยๆ อีก part หนึ่งเนี่ยที่พี่มองว่าพี่สำเร็จก็คือทีม เพราะว่าพี่ไม่สามารถทำงานทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวได้ ดังนั้นการที่มีทีมที่เก่ง มีทีมที่มีความสามารถ มีประสิทธิภาพสูงเนี่ย มันทำให้ตัวบริษัทเองสามารถอยู่ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้
สวัสดีครับ พี่ชื่อเรสนะครับ ผมชยานันท์เพชรจูดครับ ตอนนี้เป็นอ่า Creative Director นะครับ ที่บริษัท Wake Up Media Production ทั้งในส่วนของ Creative แล้วก็ในส่วนของผู้กำกับหรือว่า Director ด้วย ก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีหัวสร้างสรรค์หน่อย ต้องมีก็คือความเด็ดขาดในในการทำงานอะไรเงี้ย ความเด็ดขาดแล้วก็ความโน้มน้าวคุมทั้งหมดให้ได้ให้ให้ออกมาตามเวลาแล้วก็ตามเนื้อหาที่เราคิดเอาไว้ อย่างแรกเนี่ยจะต้องไปรับบีฟหลังจากรับบีฟแล้วเราก็ต้องทำการบ้านเพิ่มเติม พอทำงานตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าเปิดใจเรียนรู้มากขึ้นด้วยเหมือนกัน ก่อนถ่ายทำก็จะมีการ pre-production meeting ก็จะ พี พี เอ็ม ทำเป็นอ่า storyboard มาทำเป็น shooting board หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องมาเขียนสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยให้มันตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด ระหว่างถ่ายทำหน้าที่ของพี่ก็จะเป็นอ่า creative พวก director เนาะคือเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราคิดไปอ่ะมันทำครบหรือเปล่าตามที่คิดไปเนาะแบบขาดตรงไหนหรือเปล่า หลังจากอ่าถ่ายทำเสร็จเราก็ต้องมาคุยกับคนตัดต่ออีก จริงๆ สิ่งที่จะทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จในงานการทำงานจริงเราต้องรู้จักลูกค้าทำงานแบบนี้ถ่ายแบบนี้อย่างนี้ลูกค้าชอบอย่างเงี้ยมันก็จะจบเร็วมากรู้ใจกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานง่ายแล้วก็ถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่ก็ไปถาม feedback จากคนอื่นๆมาว่าเออลูกค้าคนนี้เป็นยังไง ก็มีบ้างนะมีบ้างนานๆที วิธีการจัดการของพี่ก็คือเหมือนก็ต้องพักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องเบรกกันบ้าง เพราะว่าด้วยความที่งานแบบนี้มันงานเป็นใช้สมองเนาะคือมันไม่สามารถทำงานติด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 กันได้ยาวๆ เราก็จองทริปไปเลยสามเดือนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้มีแรงทำงาน เราเที่ยวยาวๆนะคะแบบห้าหกวันอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ชื่อต่อนะครับ ปรัชญ์ สายนะทีครับ เป็น ดี โอ พี อยู่ที่ Wake Up Production ครับ คือทำงานในสาย production นะครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนอะแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องมีก็คือความตรงต่อเวลาครับ skill ในการสื่อสารมันก็ควรมีนะครับ มันจริงๆไม่ต้องพูดรู้เรื่องก็ได้ แต่ว่าแค่รับสารมา เราก็ส่งสารต่อไปยังทีมงานของเรา ถ้าเป็นตากล้องก็ skill เรื่องกล้องอะไรเงี้ย เบื้องต้นก็ต้องรู้อะครับ คือคนดูเขาจะรู้สึกได้ผ่านภาพที่เราทำเราก็จะรับสารมาจากพี่ผู้กำกับอะครับ ว่าเขาอยากได้แบบไหน หลังจากนั้นพี่ก็จะหา reference มาเพิ่มเติมอะครับ เป็นงานที่แบบอาจจะเป็นงานของเมืองนอกก็ได้ หรือว่าเป็นงานของคนไทยเนี่ยแหละ เราต้องต้องคุยกันก่อนนะครับ ที่มันจะถึงวันออกกองเนาะ ต้องต้องคุยกันเยอะๆครับ เพราะว่าเรามีเวลาคุยกันก่อนที่จะถ่ายอยู่ละ แล้วเวลาที่ถ่ายอ่ะมันก็จะ flow ที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เออ อันนี้เราทำงานกับหลายคนเนาะ มันเป็น process ที่แบบต้องทำไปเรื่อยๆ เราไม่ใช่ artist อะไรขนาดนั้นอะครับ ก็เลยแบบว่าถ่ายมาแบบกลางๆ แล้วก็ใส่สไตล์ของตัวเองเข้าไปนิดนึง อืม มันก็จะสามารถแบบ อืม ทำงานออกมาได้ดีอะครับ แล้วก็เร็วด้วย หมด passion ไม่ค่อยมีเพราะว่า passion พี่แบบเยอะมากแบบเออพี่อยากถ่ายงานทุกวันเลยอะ แต่ว่า ที่พี่ประสบปัญหาก็คือแบบคิดงานไม่ออกเลยแหละเรามีสไตล์เป็นของเราเองใช่ไหม ถ้าคิดงานไม่ออกจริงๆก็ไปนั่งคาเฟ่อะไรเงี้ยแบบมองมองไปทั่วๆแบบดูสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแอบมองแอบมองไปว่าแบบทางแสงอะไรจากธรรมชาติอะเพราะว่าพี่คิดว่า ถ้าเราจัดแสงหรือว่า set up อะไรให้มันดูธรรมชาติอะคนมันจะแบบเข้าถึงง่ายมันรู้สึก friendly อะเวลาที่คนดูแล้วมันมันใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันเราจริงๆ
ครับผมเอ่อชื่อบอสครับปรินทร์ วิริยมโนครับเป็น Post Producer แล้วก็เป็น Editor ด้วยครับ ก็ควรจะมีอย่างแรกเลยก็ต้องรักในการตัดต่อก่อน ก็คือเมื่อเรามีใจรักแล้วเราก็จะแบบ มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการทำงานขึ้นขึ้นมาเพราะว่ามันต้องใช้แบบ อารมณ์ความรู้สึกใช้ ความทุ่มเทใช้เวลาในการสร้างชิ้นงานชิ้นหนึ่งขึ้นมานะ ความสามารถที่ขาดไม่ได้อย่างแรกก็คือความอดทนครับอดต้องอดทนในระดับหนึ่งอดทนทั้ง แรงกดดัน จากหลายๆด้านต้องมีความสามารถในการจัดการเวลาด้วยครับเวลาเพราะว่าบางทีการตัดต่ออย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเราใช่ไหมเราควรจัดการเวลาในการทำเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราอยู่ในอารมณ์ที่เราไม่พร้อมหรือเราแบบ ไม่โอเคแล้วควรจะพักเพราะว่าเราทำงานอยู่แต่หน้าคอมแล้วควรจะแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยครับ เริ่มต้นเลยพี่ว่าต้องเข้าใจก่อนเข้าใจตัวชิ้นงานที่เรากำลังจะทำอยู่เราก็จะแบบไม่หลงทางเราก็จะ เดินไปในทางที่ถูกต้องเราจะไม่เสียเวลาก็คือต่อจากความเข้าใจก็คือต้องมุ่งมั่นแล้วก็ อย่างที่บอกตอนแรกคือมันใช้อารมณ์ในระดับหนึ่งในการทำให้งานมันออกมาดี happy แล้วก็ราบรื่น ก็ถ้าส่วนที่ยากที่สุดของ Editor ก็คือนั่นครับเรื่องการจัดการอารมณ์ของตัวเองแล้วก็เรื่องจัดการเวลาเพราะว่า มันบางงานมันชิ้นงานมันต้องใช้เวลาในการทำนั่งอยู่กับที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเองเราก็ใช้เวลาทุ่มเทกับมันนั่งทำไมจนเราแบบ ลืมใส่ใจสิ่งรอบข้างที่อยู่รอบตัวลืมใส่ใจร่างกายตัวเองลืมใส่ใจความรู้สึกตัวเองความรู้สึกคนเรามันมันมีขีดจำกัดอะครับมันสุดท้ายมันพลังงานมันก็จะหมดไป แต่ถ้าเกิดเราทุ่มเทมันจนมากเกินไปครับไม่ได้จัดการเวลาให้ดี ใน part ต่อไปที่แบบทำต่อจากนั้นมันอาจจะแย่ลงแล้วทำให้งานมัน drop ลงก็ได้ครับ ครับในเรื่องหมด passion มันมีอยู่แล้วครับมันก็น่าจะมีกันทุกสายงานแต่ว่าอย่างที่พี่บอกไอ้สายงานนี้มันอยู่กับที่ใช่ไหมอาจจะต้องแบบใช้อารมณ์ในการทำมันทุ่มเทมัน ซึ่งมันก็จะมีช่วงที่มัน down ก็ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ตัวเองไปพักครับอย่างพี่เป็น post producer อย่างเงี้ยครับดู editor ก็จะรู้ว่าเออน้องมันเริ่มไม่โอเคแล้วเออเริ่มบอกให้เขาไปพักหรือว่า ถ้าเกิดช่วงไหนงานยุ่งๆจริงๆแล้วก็อาจจะ drop งานลงให้มันน้อยลงให้เขาทำงานที่มันง่ายขึ้นหรือว่าไม่ได้ต้องใช้ความคิดความสามารถในการทุ่มเทขนาดนั้น
ถ้าฝากเรื่องแรกก็คือพยายามค้นหาตัวเองเรายังมีเวลาในการ ทดลองอยู่แล้วก็วันที่เราต้องการไอเดียเราเติมไอเดียอะไรอย่างเงี้ยพยายามดูงานเยอะๆดู reference เยอะๆทำยังไงเราถึงจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพคือพยายามบอกน้องๆรุ่นใหม่หรือทุกๆคนอยากให้ สาย production แบบมีสุขภาพที่ดีด้วยเหมือนกันเราจะได้เป็นคนรุ่นใหม่ที่สามารถทำงานในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ทำมันได้นานขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
คือเราอะต้องมองภาพใหญ่ ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าถึงมันจะโอเคในสายงานนี้ก็คือเราจะต้องใช้การเรียนรู้แหละว่าว่าว่ามันต้องทำอะไรบ้างเนาะ
คือเราทำงาน commercial ไปก่อน แล้วก็ถ้าเราอยากเป็นศิลปินจริงๆอ่ะแล้วก็ค่อยออกมา ทำ อืมคือตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ก่อนครับเออคือพี่รู้สึกว่าเราเกิดมาในยุคที่มันแบบมีอินเทอร์เน็ตแล้วอะแบบพวก reference อะไรเงี้ย how to ใน Youtube ใน Facebook มันก็มีหมด
ให้ถามตัวเองก่อนเลยว่า เราจะอยู่กับมันได้นานแค่ไหน เช็คตัวเองไว้เรื่อยๆให้รู้จักตัวเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับ production กันนะคะ สำหรับ อี พี หน้าจะไปพบกับสายอาชีพอะไรนั้น รอติดตามกันค่ะ ในวันนี้รายการ ECT GO CRAFT ของพวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอามาให้ editor ตัดเขาก็แบบด่ากลับมาก็มี
พี่โก้ครับ